มาเด็ก นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น
อยากหมุนให้อ่ะ
เดี๋ยวนะอุ้ยเดี๋ยวร่วงแล้วค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ๊ย
เอาเข้ามาดีๆค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเค
ของตัวเองค่ะ
เท่อะหนูไม่กิน นิดเดียวก็ได้
เดี๋ยวค่ะ โอเค
อืม
ใช่ค่ะ อย่างนั้นแหละ
เปีย
บีบเบาๆนะ
เบาไปไหม หนักเหรอ ไม่ทำให้ไหม โอ๊ย
มันขี้เลยอ่ะ
<laughs> พูดซะไม่น่ากินเลย
นี่มาตัดไปเต
เอ้า
หมดเหรอ
ไปเอาปังแม่มาให้หน่อย
แข็งอ่ะ
อุ้ย สงอยจ้ะ
หนูไม่กินมาตัดอ่ะ เอา เอาทำไมอ่ะ หมด เอาแต่เขา
อุ้ยแม่